ความเชื่อเรื่องแม่น้ำโขงกับพญานาคนะครับ ก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่กันมากับพี่น้องชาวไทยลาวแบบหาต้นตอกันไม่ได้แล้วว่ามันมาจากไหน และที่จังหวัดหนองคายประเทศไทยนะครับ ก็มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยความลึกลับอะไรบางอย่าง ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีรูปปั้นของสิ่งของที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นรูปปั้นของเจ้าแม่นาคีฮะ ใช่แล้วเรื่องของเจ้าแม่นาคีไม่ได้มีแค่ในละคร แต่เจ้าแม่นาคีนั้นเคยลงมามีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์จริงๆ เรื่องราววันนี้จะเป็นยังไง เราก็มาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ครับ สถานที่ดังกล่าวนะครับมีชื่อว่าศาลาแก้วกู่ฮะ ที่จะมีทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะ แต่เรื่องที่จะเล่ากันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของทางฝั่งไทยในจังหวัดหนองคายครับ คือที่นี่นะครับก็จะเป็นเทวาสถานแปลกๆ ซึ่งเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกได้ถึงความพิลึกสุดๆครับ เพราะว่ามันจะเต็มไปด้วยรูปปั้นสูงต่ำน้อยใหญ่เพียบเลย ซึ่งบ้างก็ดูสวยแต่บ้างก็ดูหลอนนะนะ คือเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆได้เดินมาตอนกลางคืนเนี่ยก็อาจจะมีอาการย่างไปขมิบดากไปก็ได้นะ และที่แปลกที่สุดก็คือรูปปั้นเหล่านี้นะครับ มันเป็นรูปปั้นที่ได้รังสรรค์ขึ้นมาจากการใช้นิมิตทั้งนั้นเลย คือไม่ได้มีแบบผงแบบแผนอะไรมาก่อนครับ อยู่ๆก็นั่งทางในเสร็จแล้วก็วุบวับจับสร้างขึ้นมา โดยฝีมือของพราหมณ์ผู้หนึ่งฮะ ซึ่งปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะ รู้จักกันในนามของปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ครับ ซึ่งท่านก็เป็นคนที่เลื่อมใสศาสนาพุทธคนหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่พระนะครับ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้เนี่ยถ้าเกิดแอดจำไม่ผิดนะก็จะเหมือนกับว่าท่านเนี่ยก็เป็นคนดี อยากเป็นพระเผยแผ่พุทธศาสนาตั้งแต่เล็กเนี่ยแหละ แต่ทว่าชะตาชีวิตของท่านนะครับ ก็เป็นชะตาชีวิตที่ไม่สามารถจะเป็นพระได้ครับ ซึ่งเรื่องราวตอนเด็กๆของปู่บุญเหลือนะครับ ก็ว่ากันว่าดราม่าพอควรเลยครับ เพราะว่าหลวงปู่เนี่ยชอบหนีออกจากบ้านหนีออกจากโรงเรียน แต่ว่าไม่ใช่หนีไปเล่นเกมอะไรแบบนี้นะ ท่านหนีมาศึกษาธรรมะครับ แต่ทว่าครอบครัวของท่านนะครับก็ไม่ปลื้มอย่างแรง ก็มีการไปตามกลับบ้านมาบ้างจับมาหัวตีบ้าง เพราะว่าอยากให้ไปศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนแทนครับ แต่เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยท่านก็ได้หาหนทางที่จะสามารถเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้แบบไม่ต้องเป็นพระครับ ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่ท่านทำก็คือสร้างเทวสถานแห่งนี้ขึ้นมา สาเหตุที่เรียกว่าเทวสถานนะครับ ก็เพราะว่ามันไม่ใช่ศาสนสถานของศาสนาพุทธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คือหลวงปู่ท่านนะครับมีไอเดียว่าทุกศาสนาเนี่ยควรจะอยู่ร่วมด้วยกันได้อย่างสันติ เพราะว่าสิ่งที่คนเราควรใฝ่หานั้นเนี่ยมันควรจะเป็นแก่นแท้ของศาสนา ไม่ใช่ว่าจะมายึดเหนี่ยวอะไรเป็นไอดอลฮะ ดังนั้นนะฮะข้างในของเทวสถานเนี่ยเราก็จะเห็นรูปปั้นมากมายจากความเชื่อทุกสารทิศเลย ไม่ว่าจะเป็นตำนานพื้นบ้านต่างๆของชาวลาวอีสาน รูปปั้นตามความเชื่อแบบศาสนาพุทธ หรือบางทีก็เป็นเทพเจ้าตามแบบความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูนะครับ ดังนั้นที่แห่งนี้ก็จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อว่าวัดแขก ซึ่งข้างล่างของรูปปั้นแต่ละรูปนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยคำสอนและก็วลีเด็ดๆต่างๆ ด้วยความหวังที่ว่าหากใครมาเยี่ยมที่นี่แล้วเนี่ยก็จะได้รับเรียนรู้สิ่งดีๆติดตัวไปบ้าง และในบรรดารูปปั้นเหล่านั้นนะครับก็จะมีรูปปั้นงูใหญ่หรือพญานาคที่คาดว่าน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนที่มาพบเห็นครับมันจะมีอยู่รูปหนึ่งครับเป็นรูปปั้นของผู้หญิงตัวสูงโย่งมีเล็บยาวเหยียดคล้ายกับนางรำกำลังฟ้อนเล็บอยู่เลยแต่ทว่าช่วงล่างของผู้หญิงคนนั้นนะครับ กลับมีลักษณะเหมือนงูใหญ่ที่มักจะประดับอยู่ตามบันไดของโบสถ์บันไดวัดนะฮะโดยชาวอีสานเนี่ยเชื่อว่ารูปปั้นนี้นะครับเป็นรูปปั้นของเจ้าแม่นาคี โดยตำนานของเจ้าแม่นาคีนะครับก็จะมีอยู่ว่าเธอนี้เนี่ยเป็นราชินีแห่งพญานาคครับตามความเชื่อของอีสานนะที่มักจะเรียกแม่นางว่าพระนางแอไข่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าภาษากลางเนี่ยมันแปลว่าอะไรเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีพี่น้องชาวอีสานหรือชาวลาวที่กำลังดูอยู่แล้วรู้ความหมายเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกเป็นความรู้กันด้วยเนอะ แต่เอาเป็นว่าด้วยความที่พระนางแอไข่นะครับท่านเป็นราชินีแห่งนาคเธอก็เลยมีหน้าที่หลักๆในการดูแลเรื่องน้ำฮะซึ่งความเชื่อหลักๆของชาวอีสานแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยนาคก็มักจะถูกเชื่อมโยงกับความอุดมสมบูรณ์ฟ้าฝนการเพาะปลูกอะไรทั้งหลายแหล่นี่ใช่ไหมฮะ พระนางก็ทำหน้าที่นี้อยู่ไปเรื่อยๆเลยครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยแม่นางแอไข่ก็ไปเลื้อยอยู่ในสวนอุทยานดอกไม้ของเธอครับเสร็จแล้วก็ดันไปพบกับผู้บ่าวคนหนึ่งครับหลงเดินเข้ามาแล้วก็แบบโอ้งานดีมาก แล้วยังไงล่ะทีนี้สาวเจอผู้งานดีเธอก็เกิดจิตพิศวาสขึ้นสิครับก็จัดการแปลงร่างตัวเองให้เป็นคนเลยเสร็จแล้วก็เดินไปเกี่ยวพาราสีพ่อหนุ่มหน้าละอ่อนคนนั้นเข้าครับซึ่งร่างที่พระนางแปลงนะครับก็คงจะสวยสะท้านฟ้ามากครับพ่อหนุ่มคนนั้นเนี่ยก็เลยเล่นด้วยเลยคือเล่นแบบว่าสวนดอกไม้ที่สวยงามเนี่ยมันเปลี่ยนกลายเป็นสังเวียน hardcore มรสุมลงเลยทีเดียวใครที่บอกว่าคนโบราณรักตัวสงวนตัวนะฮะถ้าเรามาเรียนรู้ตำนานโบราณหน่อยแล้วก็น่าจะรู้เลยว่าแหมกระทบดานกระแทกดังซะแบบเรือสำเภาจีนนี่เจียมจนกันเลยทีเดียว และหลังจากที่โล้สำเภากันจนเรือล่มแล้วนะครับทั้งสองนี่ก็กุ๊กกิ๊กกันอยู่สักพักครับจนกระทั่งถึงเวลาลาจาก เจ้าแม่นาคีในเวลานั้นนะครับก็คงจะแบบก็ของมันดีจะปล่อยให้กลับไปก็น่าเสียดายแต่จะชวนอยู่ที่บ้านนาคตัวเองเนี่ยพญานาคก็มีกฎว่าไม่สามารถไปมีสัมพันธ์อะไรกับมนุษย์ได้ พระนางนะครับก็เลยตัดสินใจครับจะแอบชายคนนี้คือแอบจากทั้งบรรดานาคที่บ้านนะฮะก็หอบเอาผู้หนุ่มคนนี้ขึ้นไปซ่อนไว้ให้ไกลตาเลยถึงนู่นยอดปรางปราสาทเขาพระสุเมรุณดาวดึงส์แลนด์ นอกจากนั้นนะครับก็ยังต้องซ่อนไม่ให้พ่อหนุ่มรู้อีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเธอคือนางนาคที่สามารถยืดแขนยืดขาได้ไม่ใช่แล้วนะมันคนละนาค <laughs> เธอนะครับเป็นนางนาคที่มีหางเป็นงูนั่นเอง ซึ่งตอนแรกที่เธอเอาผู้หนุ่มขึ้นไปแอบบนนั้นนะครับเธอก็คิดแบบว่าเดี๋ยวจะลงไปทำหน้าที่ข้างล่างแล้วก็แวบขึ้นมาหาพ่อหนุ่มกันบ้างถ้าไม่ได้เจอกันก็แบบส่งสติ๊กเกอร์ ไลน์ เอฟ เอ็น Diary หากันแบบนี้ แต่ไปไปมาๆนะครับนาคีสาวผู้นี้เนี่ยกลับติดพ่อหนุ่มหนักเลยครับก็คงจะโล้สำเภากันมาจนเธอเนี่ยลืมหน้าที่ของราชินีนาคไปเลยครับที่จะต้องไปเล่นน้ำยังโลกมนุษย์เพื่อที่จะให้ฝนเนี่ยตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็ไม่ใช่ลืมธรรมดานะลืมถึงสองปี คือบ้าไปแล้วดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันนานมาก ทีนี้พอลืมนานๆเข้าเนี่ยบ้านเมืองก็แห้งสิครับ ชาวบ้านก็แบบออกมาเรียกร้องกันนานาเลยว่าราชินีนาคเนี่ยหายไปไหน เมื่อข้อความการร้องป่าวของประชาชีขึ้นไปถึงหูเธอนะครับ เธอก็แบบไม่ได้แล้วถ้าแอบอยู่แบบนี้เดี๋ยวความลับต้องแตกแน่ ก็เลยต้องรีบลงไปยังโลกมนุษย์ครับ เพื่อจะทำการเรียกน้ำเรียกฝนมานี่แหละ แต่ก่อนลงไปนะครับ นาคีสาวเนี่ยก็ได้สั่งพ่อหนุ่มที่อยู่บนวิมานว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ อย่าเปิดหน้าต่างออกมาดูเด็ดขาด ซึ่งพ่อหนุ่มก็ตกลงครับ หลังจากนั้นนะครับ นาคีสาวก็รีบดิ่งลงไปเลยครับ จัดแจงเรียกบริวารนาคกระต๊อบทั้งหลายแหละเพื่อที่จะมาทำพิธีเรียกน้ำครับ โดยการลงไปเล่นน้ำในร่างกายแบบพญานาค แต่แบบก็ไม่รู้ว่าเธอไม่ได้เล่นน้ำนาน หรือแบบคิดว่าจะรีบไปเล่นรีบกลับอะไรแบบนี้ ก็เลยแบบสาดน้ำโครมคามกับนาคตัวอื่นกระจายเลยครับ แรงกว่าเดิมอีก คือชาวบ้านอยากได้น้ำมากใช่ไหมก็สาดฟ้าสาดฝนให้เต็มที่ ทีนี้เนี่ยพอฝนฟ้ามันตูมตามก็เกิดเสียงดังขึ้นมาคลืนคลืนไปถึงดาวดึงแลนด์ที่ผู้บ่าวอยู่ฮะ ไอพ่อหนุ่มที่อยู่ในวิมานก็แบบเสียงฟ้าฝนแบบนี้ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน ฟ้าจะถล่มหรือเปล่าวะเนี่ย ก็ด้วยความตกใจสุดขีดครับ ก็เลยลืมคำมั่นสัญญาที่ได้ให้กับนาคีสาวผู้นั้นไว้ ก็รีบวิ่งไปเปิดหน้าต่างดูครับว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นก็พัง ภาพที่ชายคนนั้นเห็นต่อหน้านะครับ ก็คือร่างอันใหญ่ของหญิงสาวที่เขารักครับ แต่ทว่าท่อนล่างของเธอมีงูครับ กลับกลายเป็นร่างที่เลียวยาวมีเกล็ดงูจนชายผู้นั้นได้ตรัสรู้ว่าตลอดเวลานี่ข้าอยู่กับพญานาคสาวมาตลอดเลยเลย ซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของตำนานนาคีฉบับอีสานที่เป็นที่มาของรูปปั้นในศาลแก้วกู่นะครับ แต่แบบหลายๆคนคงจะสงสัยใช่ไหมอ้าวรู้แล้วว่าเป็นพญานาคแล้วยังไง ไหนตอนต่อละคาใจ เอาเป็นว่าแอดเองก็คาใจเหมือนกันนะครับ ก็เลยได้หาต่อ ซึ่งก็ต้องขอบคุณแฟนๆชาวลาวคนหนึ่งมาก ที่เขาได้แนะนำหนังสือเล่มหนึ่งมาให้ มีชื่อว่าขุนทึงขุนเทืองครับ ก็จะเป็นวรรณคดีของแถบลาวอีสานนะ ที่ได้มีภาคต่อของตำนานเรื่องนี้เอาไว้ โดยเล่มนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วน่ะพ่อหนุ่มคนนั้นนะครับเขาไม่ใช่พ่อหนุ่มธรรมดานะ แต่เป็นถึงกษัตริย์ของเมืองเชียงเงื้อมหรือเชียงใหญ่เลยฮะ มีชื่อว่าขุนเทือง แล้วพระองค์เนี่ยก็มีมเหสีอยู่แล้วด้วย คือตอนแรกนะครับกษัตริย์องค์นี้เนี่ยท่านก็ได้ขอพระจากพระราชินีครับไปเดินเล่นเที่ยวในป่า ซึ่งก็ไปนานถึงสองเดือนเลยนะจนกระทั่งได้หลงเข้าไปยังอุทยานดอกไม้ของเจ้าแม่นาคีเนี่ยแหละครับ แล้วก็ได้ไปสมสู่อยู่ด้วยกัน ทีนี้พอหายไปนานๆถึงสองปีเนี่ยมันก็ต้องเกิดอาการสงสัยขึ้นมาสิ คือพระราชินีนะครับก็สงสัยว่าพระราชาไปเดินป่าอะไรเนี่ย ไปเดินถึงสองปีสองเดือนเลยเนี่ยนะ จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าพระราชาไปตกหน้าผาตายที่ไหนหรือว่าโดนเสือสมิงฆ่าไปกิน พระราชินีนะครับก็เลยได้ทำการตรวจหาพระราชาโดย จี พี เอส ยุคโบราณครับ นั่นก็คือเรียกโหรหลวงผีต่างๆเนี่ยออกมาให้แบบซัมมอนลูกสมุน ไม่ว่าจะเป็นผีเมืองผีน้ำผีเสื้อผีตาผียายนะครับ ออกไปแบบล่องลอยช่วยตามหาพระราชาทั่วทุกสารทิศเลย คือถ้าไม่เจอร่างแบบเป็นๆเนี่ยอย่างน้อยก็ขอให้รู้ว่าศพเนี่ยอยู่ที่ไหน จะได้เอามาทำพิธีแบบถูกต้อง ทีนี้ไอ้พวกผีนะครับก็ตามไปจนถึงที่พักของพระราชาครับ แล้วก็บอกเรื่องราวต่างๆให้พระราชารู้ พระราชาก็เลยเกิดนึกขึ้นได้ว่า เออ นี่เราทิ้งงานที่บ้านมาสองปีแล้วเหรอเนี่ย แล้วบวกกับเมื่อรู้ว่าเมียใหม่ของตนเองเป็นพญานาคแบบนี้นะครับ พระราชาก็ต้องแบบขอบ๊ายบายลาก่อนแล้วสิ แต่เผอิญว่าระหว่างที่พระราชากับแม่นางนาคีอยู่ด้วยกันถึงสองปีนะครับ แม่นางนาคีเนี่ยก็ได้ตั้งท้องซะแล้ว อ้าว ยุ่งแล้วสิ นาคีก็แบบถ้าไปคลอดลูกในดินแดนพญานาค เดี๋ยวคนก็จะรู้แน่ว่าไปเล่นอะไรกับผู้ชาย เธอก็เลยทำการมอบลูกในท้องให้กับพระราชาครับ โดยการควักออกมาเลย ตำนานสมัยก่อนนี่โหดสลัดจริงๆ นึกจะแย่ควักก็ควักออกมาเลย ลูกนะไม่ใช่ขี้มูก เมื่อควักออกมาเสร็จนะครับ ก็นำลูกให้พระราชาแล้วก็จัดแจงนำพระราชาเนี่ยมาส่งยังโลกมนุษย์ที่ดังเดิม หลังจากนั้นก็แยกจากกันได้ดีครับ แต่ถ้ามันจะจบง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวมันจะไม่มันไง พอพระราชาเอาลูกกลับมาที่วังแล้วนะครับ แน่นอนพระราชินีผู้เป็นเมียหลวงก็แบบนี่เอ็งไปเอาลูกอะไรใครมา ก็แบบรู้ครับว่าลูกคนนั้นเนี่ยเป็นลูกที่เกิดจากเมียน้อย ก็พยายามกลั่นแกล้งลูกต่างๆนานาเลย แล้วก็บีบคั้นจนกระทั่งทำให้พระราชานะครับต้องตัดสินใจทิ้งลูกคนนี้ไปอีก ก็สั่งให้ขุนนางอำมาตย์ครับนำลูกชายที่เกิดกับแม่นางนาคีเนี่ยไปทิ้งไว้ในป่า แล้วเวลามันก็ผ่านไปถึงหนึ่งปีครับพระราชาผู้พ่อก็เกิดแบบอาการคิดถึงลูกชายตัวเองขึ้นมาซะงั้น ก็เลยสั่งให้ขุนนางนะครับไปตามลูกชายกลับมา คือคนที่เป็นขุนนางนี่คงแบบงงๆ นึกจะเอาไปทิ้งก็ทิ้ง นึกจะตามกลับมาก็ตามได้งั้นเลย แล้วนี่ก็ผ่านไปหนึ่งปีแล้วไม่ใช่ว่าลูกชายจะโดนเสือคาบไปกินแล้วหรือไง แต่ก็เอาเป็นว่าโชคดีนะครับที่เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นตำนานในวรรณคดีแบบนี้ ลูกชายที่ถูกเอาไปทิ้งในป่านะครับก็เลยรอดอยู่ครับ เพราะว่าจะมีพวกเราเทวดาและก็สัตว์วิเศษต่างๆคอยมาปกป้อง ทีนี้เนี่ยเด็กก็กลับมาบ้านแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งเรื่องราวต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับตำนานนาคีภาคสอง คือเรื่องนะครับก็จะมาเล่าถึงตัวลูกแทนละที่จะไปตามหาแม่ซึ่งไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนเลย แต่ก็แบบไม่รู้ว่าจะเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นดีไหมนะครับ คือลูกของพระนางนาคีเนี่ยก็ไปตามหาเธอจนเจอครับ เสร็จแล้วก็ลงไปอยู่ในวังบาดาลกับตายายอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้แม่นางนาคีได้อธิบายกับตายายว่ายังไงนะ ที่ได้ไปสมสู่กับมนุษย์ แต่ก็เอาเถอะ เด็กน้อยนะครับก็ได้พักอยู่ในวังบาดาลสักพักหนึ่งครับ จนกระทั่งเขาก็คงเห็นแล้วว่าถึงเวลาแล้วที่ตัวเองเนี่ยจะออกไปสร้างเมืองเป็นพระราชาอะไรบ้าง ซึ่งแม่นางนาคีก็เห็นด้วยแล้วก็ปล่อยให้ลูกชายขึ้นมานะครับพร้อมกับให้ของวิเศษมาด้วย ซึ่งก็จะเป็นของวิเศษที่เขาสามารถใช้ไปสร้างเมืองแล้วก็ได้ภรรยามาอีกสองคนนะฮะ อันนี้คือเล่าสั้นๆ เอาเป็นว่าหลังจากที่เขาได้เป็นพระราชาแล้วเนี่ยเขาก็เกิดอาการอยากจะออกไปเดินเล่นที่ป่าครับ คุณคุณไหม นั่นแหละครับ เรื่องมันก็ซ้ำเดิมเลย ลูกชายของแม่นางนาคีในตอนนั้นนะครับ ก็เดินไปเที่ยวเล่นยังป่าหิมพานต์เสร็จแล้วก็ไปเจอกับชะนีสาวครับ อันนี้นี่ชะนีจริงๆนะ ซึ่งตอนที่เจอชะนีสาวตนนั้นเนี่ยชะนีมันก็ได้แปลงกายเป็นผู้หญิงครับ แล้วก็มาหลงรักกันเสร็จแล้วก็ไปโล้สำเภากันตามแบบฉบับผู้พ่อเลย แต่เรื่องนี้ก็ได้จบด้วยดีครับ คือลูกของแม่นางนาคีเนี่ยก็นำนางชะนีผู้นั้นเข้ามาอยู่ในเมืองด้วย เป็นการจบตำนานนาคีอีสานทั้งภาคหนึ่งและภาคสองแบบ happy ending ครับ แต่ถ้าหากใครไม่ชอบการจบแบบสุขนาฏกรรมแล้วก็ลองมาฟังเรื่องพญานาคบุกขึ้นมาล่มเมืองเพราะว่าผู้หญิงคนเดียวไหมฮะ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเด้อ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเรื่องนี้และเห็นว่าเรื่องนี้หนุกยังไงนะครับ ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยเด้อ สำหรับวันนี้นะครับ แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย